สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ครับในรายการข่าว บี เอ็ม ซี สถานีข่าว โดยทีมงานข่าว บี เอ็ม ซี สามารถจำประไหวนะครับวันนี้ได้ติดตามนะครับการมอบผ้าห่มของท่านนายอำเภอพัสกรธนแสนไทยในอำเภอหนองพอกนะครับพร้อมด้วยภริยานางจิราภรณ์ธนแสนไทยร่วมมอบผ้าห่มให้กับพี่น้องประชาชนราษฎรชาวอำเภอหนองพอกพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับไม่ว่า นะครับนายอำเภอครับคุณจิราพรพัฒนไทยครับ ต่อไปต่อไปครับร้อยตรีสมคิดแสวงวงครับสวัสดีเบอร์ครับ น้องๆท่านต่อไปครับท่านร้อยตรีสมคิดแสนสุริครับหัวหน้าหนังสือศูนย์ศิลปาชีพปัจจุบันกนกแก่เด้อศูนย์กนกแก่ศูนย์ราชินีนาถศูนย์พระบรมราชินีนาถ ท่านฝั่งนี้ครับคุณหมอหนังครับมานั่งคุณมาครับคุณช่วยสาธุเด้อ อันนี้ ท่านคุณท่านผู้เก่งครับเกษตรอำเภอ อันนี้ท่านกำลังศึกษาสุนิพนธ์ครับกำลังผู้ร้องเด้อ อันนี้ท่านวิทยานิหารครับสูงอนันต์สูงอนันต์พัฒนาการอำเภอครับ และท่านประหลัดสันตินำดูเรื่องครับรับป้องกัน เราพูดกำลังถูกรอหรือพูดกำลังใจกำลังหากำลังทีมย้อนครับหาย้อน นี่บริษัทยังกับผมว่าสวัสดีครับครับเลยครับ เออ เนาะอันนี้จะเป็นวิธีมอบเขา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 ไม่เยอะหรอกแต่มอบไปเรื่อยๆนะครับมอบไปเรื่อยๆเอาถือ ส่งกล่องยาไปด้วย
เดี๋ยวยาเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เออ ผู้ใดว่าในยาบอกเพื่อนแย่คุณเอาให้นั่น นะครับ ยาสามัญ อะไรแล้วพระองค์ท่านก็ยังทิ้งสิ่งที่ดีงามนะครับท่านไม่เคยทิ้งพระสงฆ์ที่ต่อมีข้าราชการมีผู้มีจิตอาสา มีที่มีผู้จิตเป็นกุศลนะครับช่วยกันบริจาคช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชนมีความศรัทธาเทิดทูนสักการะ ในสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยมานะครับ จะได้ผ้าห่มหนึ่งผืน กับ ยา
กำนันกำนันกำนันโอ้ยกำนันไปเข้าหน่อยครับ
ก็จะมีมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับจากมูลนิธินี้จาก
แจกมาเลย เดี๋ยวเนาะ
นะครับอ๋อ อย่าเลยบอกแกว่านี่เราเดี๋ยวพ่อเอาหรอ เนาะ พูด ตอนนี้ครับกล่าวคำทรงที่หนึ่งพร้อมกันนะครับตรงนี้ครับหนึ่งสามครับ ทุกคน กล่าวคำทรงพระเจริญพร้อมกันสามนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นำพี่น้องประชาชนชาวหนองพอกมารับข้อมูลนะครับขอบคุณคุณตาคุณยายขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเออขอบคุณนะ